โอเคครับวันนี้มีอยู่แจ๋วคนดีคนเดิม เฮ้ย เกินไปเปล่า สวยได้สลิงเลย ลงมาก็ได้สลิงเลย มันจะมีตัว นี่ไงมันอยู่นี่ไง ไม่โผล่ด้วย สลิงไปเลยแล้วกัน บึมบัมเลย บึมบัม แบ่งไป ดาว จะไม่ให้ดาวได้ไงล่ะ เต็มหัว ผมว่าเพื่อนมันน่าจะไปชุบนะครับ บึมบัมมันน่าจะชุบเสร็จแล้วแหละ บึมบัม เฮ้ย ยิงแรงยังวะ เอาโทรก้อนมานี่ โทรก้อนเลยนะเว้ย มี หนึ่งตัว โอ้โหยิงไม่โดนเลย ไอ้นี่ตึงแน่ ไอวอลไปก่อน ไอ้นี่ตึงแน่นอน บึมบอม เฮ้ยหนีทำไมอ่ะ บึมบอมบึมบอม บึมบอมบึมบอม ไม่ตายวะ ถึกยังวะ โผล่ทำไม อย่าโผล่นะครับ วิ่งโดดหน้าต่าง วิ่งจะตายแล้ว มันเรือเราที่จะตาย อ้อมรั้วเหรอ บึมบอมเรียบร้อย ใครนิ่งกว่าก็ได้เปรียบอะครับ ของ สวยได้ M8 อะ จัดไป หาต่อ เหมือนจะมีตัว โดดลงเพิ่งโดดเหรอ เจ็บแล้วนั่นน่ะ ชิวๆตัวนี้ แตกแป๊ด เกินไปเปล่า ไม่น่าจะมีนะ เพื่อนมันน่าจะ ชุบจากที่อื่นมา
Quadra kill.
มายืนทำไรต้อมๆสลิงไปเลย บึมบอมซัมเบ้บึมบอมซัมเบ้ไอ้บอ ไหนวะ เฮ้ยข้างบน ข้างบนวะ
Dominating.
เข้าหัวสวยดาวไปดิ เก็บของชิวๆโหย วงก็เริ่มเล็กแล้ว คนเหลือ16คน เฮ้ย แล้ววิ่งทำไมอ่ะ เอานอนเฉย นอนเฉย นอนเฉย แบบนี้ก็เรียบร้อย เฮ้ย โอ้โห เจ็บนั่นน่ะ น่าจะเพิ่งลงนะ น่าจะเพิ่งลง ว่าไง สลิงไปเด น่าอยู่แถวนี้แหละ ใช่ปะ นี่ไง ดาว เออ มีตัวโดด โอ้โห 2ตัวเลยวะ โอ้ย ไอ้นี่ตึง ข้างหลังอีก บึมบัม บึมบัม สวยดาว มีอีกเปล่าวะ น่าจะมีนะ
Killing spree.
เฮ้ย ข้างหน้า สวย เด้ อุ้ย ข้างล่างเต็มเลย อุ้ย ข้างขวา โอ้โห ทางหน้าทางหลัง ว่าไง ซ้ายขวาหน้าหลังครับ อุ้ย ขี่รถมาด้วย บึมบัม บึมบัม โอ้โห มันลงไปแล้ว เอ้ย อุ้ย กดสลิงไม่ติด เอ้า